สวัสดีครับวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ พบกันเหมือนเดิมวัวตัวเมียลุงอำนวยครับผมวันนี้ในห้อยจัดหนักมามากี่ตัวนะ
ครับ ร้อยสามสิบห้าครับ
ครับผมเอาราคาไหนก่อนดีเดี๋ยวในห้อยนำเสนอกันเลย
จัดเต็มเลยครับ เอาราคาต่ำหมื่น
ได้ครับมีกี่ตัวครับ
ครับ มียี่สิบกว่าตัวครับ อยู่ข้างหลังก่อนนี่
ครับผมดูราคาวัวต่ำหมื่นนะครับ
ดูราคาก่อน
นี่นะขายไปแล้วกี่ตัวประมาณ
ขายไปแล้วประมาณสิบตัวครับ
ครับผม อ้าวมาดูละตัวอย่างวัวต่ำหมื่น นี่นะ
นี่ครับ
ครับผม
นี่ชุดนี้มีสิบสิบสี่ตัวนี่
ทั้งหมดนี่เลยใช่ไหมเนี่ย
เป็นชุดครับ ชุดนี้สิบสี่ตัว
เออราคาครับ
เจ็ดพันสอง
สิบสี่ตัว เจ็ดพันสองร้อย
ครับผม
ใส่รถปิกอัพได้หนึ่งคันพอดีเลย
ตัวผู้สองตัว มีตัวผู้ประมาณสามตัวครับ
ชุดนี้เลยใช่ไหมไม่มีตัวไหนมาเข้ามาออกกันนะ
ครับผม
ใช่ไหม
อยู่นู่นสองตัวครับ
อ่าได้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 เจ็ดพันสองร้อยครับ สิบสี่ตัวมีตัวผู้กี่ตัว
ตัวผู้สองครับ
อ้าวตัวเมียสิบสองตัวผู้สองครับดูตัวอย่างนะราคาเจ็ดพันสองร้อยบาท
ดูตัวอย่างครับตัวอย่าง
ที่เห็นมีเล็กสุดก็จะเป็นตัวนี้
ใช่ครับ
โตสุดก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมนี่โตไหมนี่ด้วยใช่ไหม
ครับ ด้วยครับ
อ่า มีโตมีเล็กมีต้นกลางมีค่าเข้ากันไปนะ
นี่มีเล็ก ตัวเดียวครับ
เล็กสุดตัวนี้นะ
นี่ครับ ที่ว่าจิ๋ว
ตัวเมีย
ครับ
นี่ครับ ดูเอานะตัวผู้มีไหมในนี้
ตัวผู้ไม่มีครับ ตัวผู้มีตัวนึง
ตัวตัวผู้อยู่ข้างนอกนี่ตัวนี้เป็นตัวผู้
นี่นี่
ตัวนี้ตัวผู้ราคา เจ็ดพันสองร้อย ราคาร้องอยู่นะสนใจติดต่อได้ครับ
ครับผม
ไปครับ
มาดูปวดท้อง
วัวท้องกี่ตัวครับ ประมาณ
ท้องประมาณหกหกถึงเจ็ดตัว
ครับผม นี่ตัวนี้ท้อง
แน่นอนครับ ตัวนี้เลยครับ
นี่ครับ
ใกล้คลอดแล้วครับ
นี่ครับพุงป่องๆสวยๆนวลๆอย่างนี้นะ
นี่ครับ
ท้องครับ
การท้องแน่นอนครับ ตัวนี้
ครับผม
หนึ่งนี่ครับ
ครับผม
สองนี่ครับนี่ครับ
นี่ด้วยไหมนี่ ดูไม่ผิดเลยท้องหย่อนหย่อนยันยานนี่
ครับผม
ครับผม
ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้ด้วยเหรอ
ตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้ด้วย
นี่ ตัวนี้ตัวที่สามนะ
ครับ
ครับผมไหนอีกครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ตัวที่สี่ครับ
สี่มันจะอยู่อยู่ฝั่งนู้นอีกครับ มีประมาณหกเจ็ดตัวครับ
ครับผม ครับผมราคาครับ
ตัวละสิบหกห้าร้อยครับ
อ่าไม่ถึงสองหมื่นครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยวัวท้องมีประมาณ
วัวท้อง ใช่
หกเจ็ดตัว
หก
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ครับ
เหมือนราคาเดียวกันเลยหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะ
ใช่ครับราคาเดียวกันเลย
ครับผมละแบบไหนอีกครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นหัวสาวมีคู่นึงครับ นี่นี่สาวเล่
หัวสาวหัวโล้นนี่นะ
หัวโล้นครับ เล่ครับ เล่มัน
นี่ครับ
นี่
นี่ นี่ครับ สวยๆเลยครับ
นี่ครับขายคู่ตัวนี้ครับ
คู่กับตัวไหน
ขายคู่ตัวนี้
ตัวนี้หัวโล้นตัวนี้มีเขาครับผมคู่ละเท่าไหร่ครับ
ตัวแดง สีแดง สามหมื่นห้าร้อยครับคู่นี้
ครับผมหมื่นห้าพันกว่าๆนะตัวละหมื่นห้าพันกว่าๆนี่นะครับ
สองตัว ครับ
คู่นี้นะครับ
ใช่ครับ
แดงๆนี่นะคู่นี้นะสามหมื่นห้าร้อยครับราคาร้อง
นี่ครับคู่แดงครับ ครับ
เอาแบบไหนครับนี่แม่ลูก
อันนี้ ครับแม่ลูก
คู่นี้เท่าไหร่
ยี่สิบสามห้าร้อยครับ
ครับผมร้องอยู่นะราคาร้องนะ
ครับ
วัวลูกตัวเมียด้วยนะ
นี่อันนี้หนึ่งคู่
เอานี่คู่นะ
อันนี้อีกราคาเดียวกันครับลูกแดงครับ
เอาลูกตัวเมียแดงนี้
ใช่
แม่คือตัวนี้
ใช่ครับ
แม่คือตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ราคา
ยี่สิบสามห้าร้อยครับ
ครับผมสองคู่แล้วครับเอาแบบไหนอีกครับ
นี่ครับให้คู่นี้คู่ครับลูกโตด้วย
คู่นี้ลูกโตแล้วลูกตัวเมีย
ลูกตัวผู้ครับนี่ผู้โตครับ
เอาลูกตัวผู้
แม่ลูกแรกสด
นี่
ครับ
ราคา
ราคาเดียวกันครับให้ราคาเดียวกันเลย
ครับผม สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับลูกตัวผู้ลูกโตแล้ว
ใช่ครับ
ครับผมแบบไหนอีกครับ
นี่ครับแม่นี้อีกคู่หนึ่งเนี่ย
แม่ขาวนี้กับลูกตัวนี้
นี่ครับ
อ่า แล้วแม่เนี่ย
แม่นี้
ใช่ไหมแม่ลูกไหม
แม่นี้คนละราคาครับอันนี้
อ๋อ
ราคาจะสูงหน่อย
อ่าอันนี้สองสองหมื่นสามพันห้าร้อยนะอ่าแม่นี้ขยับราคามาเท่าไหร่
ใช่ครับ ยี่สิบหกห้าร้อยครับ
ครับผม นี่นะครับ
นี่ครับ
แม่ลูกมีหลายคู่ครับนี่ล่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ก็ยี่สิบสองห้าร้อยลูกตัวผู้
นี่ลูกตัวผู้นะยังหาลูกไม่เจอ
ครับ ครับลูกเหลืองๆเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ลูกเป็นตัวผู้แน่นอน
ตัวผู้ครับลูกตัวนี้
ยังไม่พบลูกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาลูกก่อน ลูก ตัวนี้เหรอ
นี่นี่นี่
อ่าตัวขาวนี่นะ อ่าตัวแดงนี่
ตัวเหลืองเนี่ย
ตัว
อ่าเนี่ยไปแล้วครับ
ให้ดูแม่นะอันนี้ลูกเขานี่ลูกเขา
ลูกแรกครับ
นี่ลูกเขานะ
สด
นี่นะครับสองหมื่น
สองห้าร้อย
ครับผมนี่นะ แม่กับลูกนี่ตัวนี้ท้องเห็นชัดๆเลยหัวท้อง
ชัดเจนครับหัวท้อง
ท้องชัดเจนท้องแน่นอนเอาไปต่อครับ
นี่ สิบหกห้าร้อยมีอยู่คู่หนึ่ง
ไหน
นี่นี่ ลูกแรกเหมือนกัน
นี่นะ
ครับ
ไม่ถึงสองหมื่นนะคู่นี้นะ
ครับสิบหกห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเอา
มีหนึ่งคู่ครับ
ลูกตัวผู้ด้วย ลูกตัวผู้นะ แม่สดดีครับแม่สดแม่ใหม่น่าจะเป็นลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกแน่นอนแต่ตัวเล็กหน่อย
ตัวเล็กหน่อยครับเลี้ยงไปยังโตอีกนิดนึง
ครับ ครับผมแบบนี้รับประกัน
ครับ
มีท้องแน่ต้องไปท้องต่อได้แน่เพราะว่ามีลูกติดไปแล้ว
<laughs> ครับผมครับ
สาวนางไปใช้เวลาสักหน่อยต้องลุ้นด้วยว่าจะติดหรือไม่ติดนะ
ครับ
แล้วแบบนี้ก็ได้แน่นอนเลยได้ลูกแน่นอนเลยเนี่ย
ครับเลี้ยงไม่เท่าไรได้ลูกแน่ครับ
ครับผมไปไปต่อครับ
ไปคอกนู้นครับ
ไปครับไปครับ
ลากกระจายมาบ้างเนี่ย
นี่เป็นงวอะไรนะฮะ
ฮะ แม่ลูก
ตัวนี้มีลูกใช่ไหม
มี
อ่าตัวนี้มีลูก ประมาณคร่าวๆเท่าไหร่
นี่นี่ตัวท้องที่ว่านี่ในชุดนั้น
อ่าที่อยู่ในชุดวัวท้องด้วย
อืมในช่วง
มีตัวไหนตัวนี้นะ
ใช่ใช่
อยู่ในชุดวัวท้องนะ นี่ครับ คร่าวๆนะครับ นี่นะครับดูความกินเก่งครับกินจนไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ กินถึงพื้นเลยครับ
กินครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่
กินจนถึงพื้นเลยครับ
<laughs> ไม่ผิดหวังแน่ครับซื้อไป
นี่คือตัวอย่างวัวนะครับคร่าวๆกัน ประมาณเท่าไหร่บ้างในห้อยเนี่ย
มันคู่นี้สามหมื่นขึ้นเลยครับ
อ่าสามหมื่นขึ้น
นี่
แม่ใหญ่หน่อยเนาะ
แม่โตครับ
แม่โตเนาะ
ลูก ลูกตัวไหนไม่รู้
หรือหาลูกไม่เจอถ้าอยากจะซื้อก็มาดูได้หรือให้ในห้อย
ครับ ครับ
ถ่ายวิดีโอ
ใช่มัน
ถ่ายคลิป
ครับ
ถ่ายรูปส่งไลน์ให้ได้ว่าแม่ไหนเป็นลูกตัวไหน
ใช่
นี่นะมันเยอะ
เพราะมันเยอะครับ
เยอะมาก
ดูดูไม่ถูก
ครับผมนี่ท่านอยากได้รุ่นไหนก็ในห้อยก็ ถ่ายรูปให้ ชุดนี้จะเป็นแม่ลูก
ครับนี่
อ่า
อย่างนี้ไงสามหมื่นนิดๆครับ
นี่นะ ครับผมครับผม
นี่รุ่นนี้นะ
ครับลูกโตแล้วหรือจะแยกลูกเอาเฉพาะลูกก็ได้
ลูก ครับ
ใช่ไหม เอาเฉพาะลูกก็ได้
อ่า อย่างนี้ก็ติดท้องเลยนะครับ
นี่นะ นี่ตัวนี้ท้องด้วย
ใช่
ชุดเดียวกันไหมชุดเดียวราคากว่าท้องไหม
ลูก เป็นเป็นคู่แม่ลูกครับ
อ๋อแล้วแม่ท้องแล้วด้วย
ท้องแล้วด้วย
อืม โอ้โหลูกมันตัวนี้
ลูกนี่ครับสามหมื่นนิดๆนี่
ครับผมสามหมื่นต้นนะ เอาคร่าวๆกันเอาแต่เพียงเท่านี้ครับเนี่ยโอ้โหวัวเยอะครับวัวเยอะ
เยอะครับ
ตัวเลือกเยอะแยะมากมาย
มาเลือกได้เลยครับถ้าอยู่ใกล้
นี่นะท่านอยู่ใกล้มาเลือกเอาเลยถ้าอยู่ไกล
เอา ชมตัวจริงเลยครับ
ถ้าอยู่ไกลก็ให้เขาส่งรูปส่งวิดีโอให้ดู
ใช่
รถรับจ้างพร้อม รถรับจ้างพร้อมนะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่มีรถนะ นี่ไปได้ตลอดครับ ทั้งปิกอัพหกล้อสิบล้อ
เนาะตัวอย่างเอาหมื่นนิดๆก่อนเนี่ย
ไหนหมื่นต้นมา
หมื่นต้นอ่ะนี่นี่
นี่ตัวนี้หมื่นต้นสีแดงๆมีกี่ตัว
แดงๆทั้งนั้นเนี่ย
ไล่มาไล่มาในห้อยไล่มาหมื่นต้นมา
ในหมื่นต้นเนี่ยเอา
นี่นะหมื่นต้น
ดูเป็นตัวอย่าง อืมอ่ะ
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นวัวสาวแบบนี้นะหมื่นต้นนะ
หัวสาวครับ
นี่นะหมื่นต้นครับ
อืม
ตัวมันโตครับแต่สะดือไม่มีครับเป็นวัวไทยนะ
ถ่ายครับ
นี่นะ ตัวผู้ด้วยไหม
คุณโดเข้าด้วยก็ได้
ตัวผู้เข้าด้วยก็ได้เอา
ราคาเนี้ย
นี่นี่นี่ตามใจคนซื้อตามใจคนซื้อมาเลยครับติดตามมาได้เลยข้อของลุงอำนวยนะครับลงทุกเช้าทุกวันเช้าวันอาทิตย์มาดูครับเพราะว่าวัวลงเย็นวันเสาร์นะจะกว่าจะจัดแจงกว่าจะจัดวัวอะไรเสร็จก็เนี่ยวันอาทิตย์สายๆนะครับ
จัดให้ทั้งนั้น ครับ
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับ ครบบ้านนั้นเนี่ย ถ่ายทุกนัดครับนัดละหนึ่งตัวสองตัว
ไอ้ก้อนหมื่นห้า หายไปเลย